สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับบีอีกแล้วนะจ้าในช่องเมียฝรั่งเยอรมันจ้าเพื่อนๆวันนี้อากาศดีเวอร์จะประมาณสองทุ่มครึ่งเนาะแต่ตอนนี้ตอนนี้เนาะจ้าเพื่อนๆจ้าแต่ว่าอากาศดีมื้อนี้บีสิพาเพื่อนๆไปปั่นจักรยานเนาะจ้า ปั่นจักรยานเล่นปั่นจักรยานเลาะบ้านเนาะจ้าเพื่อนๆจ้านั่นแหละอากาศดีสิพาไปซิมหมากไม้ป่าบักไม้ข้างทางว่าสิมีหยังแน่เนาะเป็นตาแซ่บเนาะจ้าเพื่อนๆ ไปไปไปปั่นกันเลยจ้า เจอกันกับบรรยากาศยามเย็นเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้า อากาศดีดี ดีมากดีมากเวอร์ <laughs> ไปปั่นจักรยานเล่นกันจ้า บรรยากาศดีเวอร์จ้ะมื้อนี้ ร้อนมีลมบ่อบอ้าวจ้ะเพื่อนๆจ้า พระอาทิตย์ยังอยู่สูงอยู่เนาะจ้ะ ถ้ายามร้อนก็สักประมาณพระอาทิตย์ตกอะ ห้าทุ่มพู้นแหละจ้ะเพื่อนๆจ้ะตอนนี้สักประมาณ ทุ่มครึ่งเออบ่แม่นทุ่มครึ่งจ้ะสองทุ่มครึ่งจ้ะ นี่ เพิ่นก็เลี้ยงมาไว้จั่งซี้แหละจ้ะฝรั่ง <laughs> บ้านเจ้าของเจ้าของมานี่เพิ่นมีฟาร์มจ้ะ ฟาร์มไก่ฟาร์มงัวจั่งซี้เนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะ เพิ่นเฮ็ดการเกษตรเว้าง่ายๆก็ นั่นแหละจ้ะ ถนนหนทางบ้านเพิ่นอัน บ้านนอกก็เป็นนั่นนี่เนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะอยู่ใกล้ป่า อยู่ติดป่าจั่งซี้เนาะจ้ะเพื่อนๆติดธรรมชาติบ่วุ่นวายคืออยู่ในเมืองอยู่ในเมืองก็สะดวกอีกอย่างแต่ว่า วุ่นวายเนาะจ้ะสะดวกสบายแต่วุ่นวายอันนี้อยู่บ้านนอกอะ อยู่ติดป่า ก็อากาศดีอากาศถ่ายเทดีอิหยังดี ธรรมชาติสวยงามจั่งซี้นะจ้ะเพื่อนๆอันนั้นก็ป่าหมากข้าวโพดเด้อจ้ะหมากข้าวโพดเพิ่นเอาไว้อั่น เลี้ยงสัตว์หรือเพิ่นเอาไว้เข้าโรงงานเนาะจ้ะเพื่อนๆหมากข้าวโพดอันนั้นกินบ่ได้เนาะจ้ะ นั่นแหละ นี่ ปกติเพิ่นสิเอาฝูงงัวเพิ่นออกมาจ้ะ ยามร้อนปีนี้พี่บียังบ่เห็นฝูงงัวเพิ่นเลยจ้ะเป็นร้อยสองร้อยโตจ้ะ เนี่ยบ้านหลังนี้แหละค่ะเจ้าของเจ้าของฟาร์มงัวเพิ่นแหละจ้ะเพื่อนๆ เนี่ยบ้านหลังนี้ล่ะ ถนนหนทางเฮาก็สิติดป่าธรรมชาติมีแต่ป่าเห็ดทั้งนั้นเลยจ้ะเพื่อนๆ ไปกันเรื่อยๆเลยจ้ะ เบิ่งถนนหนทางไปนำกัน เว้าง่ายๆก็คล้ายๆบ้านเฮาแหละจ้ะ แถวหมู่บ้านบีสิอ่าสิบ่ค่อยมีหลายหลังคาเฮือนเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะ มีหน่อยหลังคาเฮือนเนาะมีสักประมาณยี่สิบสามสิบหลังนี่แหละเป็นยังไงจ้ะเพื่อนๆมักบ่บรรยากาศบ้านนอกอยู่ต่างประเทศ <laughs> สองคนผัวเมียเพิ่นพาหมามาย่างจ้ะ เฮาก็มาปั่นจักรยานสวยๆกันเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ยามแดดลมร่มตกเนาะจ้ะ โอ้ยเมื่อย ขอโทษขออภัยด้วยจะเศร้างาบงาบเนาะเมื่อยเนาะ ก็สิเป็นนั่นนี่แหละจ้ะดีกว่าอยู่บ้าน มาปั่นจักรยานเล่นมาปั่นจักรยานรอสูดอากาศออกซิเจนจ้ะ อยู่บ้านไรก็เมื่อย อันนี้เพิ่นก็ อ่าเฮ็ดไว้เป็นทางสาธารณะเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ไผไปไผมาไผย่างไผแล่นไผเฮ็ดหยัง ก็ได้หมดเนาะจ้ะเพื่อนๆถนนหนทางสาธารณะนั่นล่ะจ้ะ อันนี้ฟังนี่สิเป็นอันหัวน้ำตาลเด้อจ้ะเพื่อนๆหัวน้ำตาลหัวมันก็สิเป็น คล้ายๆหัวไชเท้าเลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะ แต่ว่ามันเป็นเขาเอาไว้เฮ็ดน้ำตาลทราย นะจ๊ะเพราะเวลาเดือนพฤศจิกาเดือนธันวามาเพิ่นก็สิมาขุดเอาหัวมันจ้ะ ขุดเอาหัวมันเพิ่นก็เอาไปเขาโรงงานแล้วก็มาผลิตเป็นน้ำตาลออกมาจ้ะ เดี๋ยวบีสิเอาหัวมันให้เบิ่งเด้อจ้ะเพื่อนๆ นี่หัวเพิ่นก็สิคล้ายๆแบบนี้แหละจ้ะคล้ายๆหัวไชเท้าเนาะ เนี่ยหัวใหญ่ๆแบบนี้เลยจ้ะ คล้ายๆหัวไชเท้า ต้นเพิ่นอ่อนๆก็กินได้คล้ายๆต้นคะน้าเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะ เนี่ย อันนี้เพิ่นปลูกโดนแล้วเนาะหัวมันก็เลยใหญ่บางส่วนหัวเพิ่นสิบ่ใหญ่เนาะจ้ะ บีบ่อยากดกของเพิ่นเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะ เนี่ย แม่นเบิดเลยจ้ะเนี่ย แม่นเบิดเลย หัวกับหัวใหญ่หัวน้อยคือว่าเลยจ้ะ เนี่ย ประมาณพฤศจิกาท่านว่าเพิ่นกระถอนเนาะจ้ะแล้วบัดนี้เพิ่นก็ไปเขาโรงงานเฮ็ดน้ำตาลต่อไปเนาะจ้ะเพื่อนๆ ขี่มาเรื่อยๆมาเจอของดีจ้ะเพื่อนๆจ้า เห็นบ่ เห็นหมากมันบ่ หมากมันหอยอนตูนเอ็นเตนอยู่เนี่ย เห็นหมากมันบ่จ้าเพื่อนๆป้าดทางผีแห้งดกจ้ะ เขาเอิ่นว่าหมากพุ่นเนาะจ้ะเพื่อนๆหมากพุ่นสดเนาะ เนี่ย หมากพุ่นสดจ้ะ เนี่ย ดกเต็มต้นคือหยังนี่นี่ รสชาติมันเป็นแนวใดวะติเดี๋ยวสิซิมให้เบิง มาทางนี้จ้ะเดี๋ยวบีซิมให้เบิงเนาะว่ามันเป็นรสชาติแนวใด คือตอนเนี้ยลูกมันยังเขียวอยู่มันยังอันมันยังดิบอยู่จ้ะถ้าเกิดว่ามันสุกแล้วมันก็สิเป็นหน่วยสีดำๆแล้วก็มีหน่วยสีเหลืองกับสีดำจ้ะอันนี้มันยังสดอยู่ อืม หน่วยสดมันน่ะ เอาไปกินกับแจวได้จ้ะ หน่วยสดมันสิเป็นรสชาติแบบใดวะติส้ม ขมจักหน่อย คล้ายๆบักอัน คล้ายๆหมากอันนั้น อืม คล้ายๆบักหยังน้อบ้านเฮา คล้ายๆบักหยังลืมซื้อมันแม่จ้ะ ลืมซื้อมัน เข้าไปดองกินอยู่จ้ะมากๆเนี่ย โอ้ยสมาเว้ายากแต่ข่อยก็ลืมซื้อมันเนาะ นั่นแหละ มันสิเป็นรสชาติส้มๆเอาไปจ้ำจิ้มกินน้ำแจวได้จ้ะ จิ้มกินน้ำแจวได้ เดี๋ยวเสียวแจวมาจำขอเฮ็ดแจวมานำดิ นี่เจ้าเพื่อนๆโอ้ยหัวข่อยคือฟูแท้ นี่เอาแจวมาจำน้ำข่อยสิกินให้เบิ่งจ้ะ โอ้ยน้ำลายแตก เนี่ย อืม สุดยอด มาแอปเปิลก็กินได้บักแอปเปิลสดจ้ะ กินได้คือกัน เนี่ย อืมอืม อืม อือหือกินสดๆข้าต้นสินะจังแซ่บ ดกดกดกคือหยังนี่ หมากเพิ่นหลายหลายจ้ะ ย่านเจ็บท้องอยู่กินสองหน่วยก็พอ ต่ออีกสักก่อนจักหน่วยจ้ะ อืม เอาไปดองคือบักม่วงนี่ก็ได้จ้ะ เก็บกินได้เนาะเพราะว่าของสาธารณะจ้ะ อืม อืม คุ้มมื้อนี้จ้ะ พามากินหมากนี่แหละ โอ้ย เพีย อืม ส้ม แต่เจียวมาบักหลาย พ่อพ่อสิพาไปซิมหมากแอปเปิลจ้ะ เพื่อนเพื่อนจ้าขอยบ่มีปัญญาเอา หมากเชอรี่ <laughs> เห็นบ่หน่วยอ่อนตอนแอนแตนอยู่ ทั้งเทิงโดกโดกจ้ะ แต่ว่ามันมันสิเมิดเลยแหละจ้ะเพื่อนเพื่อนจ้ามันก็เลยหน่วยเป็นแบบเหี่ยวแน่ลนแน่มันสิเมิดย่ามมันแล้วเนาะจ้ะเพื่อนเพื่อน โอ้ยผุนน่ะทั้งเทิงแห้งเอา แห้งหลายจ้ะ เพียปาดเมื่อดำๆนะแม่เพิ่นเบิดจ้ะปาดทางนั้นแห้งหลายจ้ะเพื่อนเพื่อน เห็นบ่เนาะ เพีย ในซุปเปอร์มาร์เก็ตก็บ่แพงดอกจ้ะถ้ากินในต้นมันมันสิแสบกว่านะ <laughs> กินของหลักมันแสบเด้ <laughs> เนี่ยโอ้ยหลายคักหลายหลายหลายอยู่ <laughs> ข่อยยื้อเอาของเพื่อนได้มาสามหน่วยเนาะจ้ะเพื่อนเพื่อนโอ้ยมันดกอยู่มันอยู่ทั้งเทิง โอ้ยสามหน่วยเนี่ยได้เน่าแล้วหน่วยนี่ แต่กินไว้เดียวนี่แหละจ้ะเนี่ย อืม มันอันนั้น หวานคักแล้วมันสุกมันจนเป็นแบบเละแล้วมันสินะจ้ะเพื่อนๆโอ้ยเสียดายเอาบ่ถึง ไปหากินหมักแอปเปิลเฮาดีกว่าเนาะ เนี่ยต้นหมักแอปเปิลจ้ะ เห็นบ่หมากเพิ่น คล้ายๆบักม่วงบ้านเฮาแหละยามฮ้อนมันจังออกจ้ะเพื่อนๆจ้ะ เพีย เป็นพ่วงเป็นพ่วงอยู่ อยู่ข้างถนนคือเก่าละของสาธารณะแหละจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ใส่สิเอาให้เบิ่งอีกจ้ะ เพีย คันเว้าก็คล้ายๆบักม่วงบ้านเฮาบักม่วงบ่แซ่บไหม นั่นล่ะ บักม่วงสมบักม่วงบ่แซ่บนั่นแหละจ้ะเพื่อนๆเพื่อ เป็นงาเป็นงาอยู่เป็นแต่สีอ่อนบ่เนี่ย เพีย เพื่อ บ่ตักอึดเนี่ยจ้ะเพื่อนๆแต่เป็นงาเป็นงาอยู่ เพีย มันสมเนาะว่าละกะได้มันบ่คืออยู่ในอันซูเปอร์มาร์ททั่วไปจ้ะซูเปอร์มาร์ทเพิ่นปลูกเป็นพันเป็นพันเนาะจ้ะเพื่อนๆเพีย เดี๋ยวสิซิมให้เบิ่ง เดี๋ยวสิซิมให้เบิ่งเนาะ แดดกะซองมาซิมเบิ่งแอปเปิลจ้ะ อืม ส้ม เดี๋ยวสิกินกับแจวเนาะ นี่ซิมเบิ่งแอปเปิลกับแจว อืม อันนี้บ่ส้มทอบักอันบักพุ่นสดบางอย่างนี่เนาะจ้ะ อืม อืมโห เนี่ยในมันยังอ่อนอยู่เอาไปตำพอดีจ้ะ ถ้าลูกน้อยกว่าอันน้อยน้อยกว่านี้มันสีสมและมันสีฝาดแห้งอันนี้บ่ฝาดจ้ะ ออกสมเลยสมคือมะม่วงบ้านเฮานี่แหละ แต่มันแต่มันเป็นเนื้อไส้ๆ กรอบ อืม สุดยอด คุ้มมือนี้มาแล้วคุ้ม โอ้ เห็นบ่เฮ็ดแจ่วมากินหมักใหม่น้ำค้างทาง อืม อืม แซ่บ อิ่มแล้วจ้ะบัดนี้เมื่อเมื่อเมื่อสิพาส้มบรรยากาศทางเมื่อบัดนี้จ้ะ สิพาส้มบรรยากาศทางเมื่อ นี่เพิ่นก็เฮ็ดไว้ทางจักรยานปั่นปั่นจักรยานเนาะจ้ะ คักอยู่เด้อจ้ะเพื่อนๆ เฮาก็ปั่นไปเรื่อยๆ บรรยากาศยามมื้อแลงมาฝากมื้อนี้ ทางนั้นเพิ่นก็ปลูกผักปลูกหญ้าเพิ่นน่ะจ้ะ โอ้ยเมื่อย เศร้างาบงาบขออภัย